สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับโมช่องโมมากิน ชาแนล นะคะ วันนี้นะคะโมจะพามากินร้านที่แบบโมเดินผ่านนะทีแรกว่าจะเดินผ่านแล้วก็ซื้อแบบเงียบๆนะคะทำไม่ได้จริงๆค่ะเนื่องจากทางร้านนะทำชิ้นใหญ่มากๆเลยเป็นขนมหวานนะคะแล้วก็ราคาสิบบาทเองค่ะหอมหวนมากเลยจนโมต้องแวะนะคะจะเป็นร้านไหนไปไม่ได้นะคะเนี่ยคือร้านขนมเบื้องปริญญานะคะใช่ปะวะ พี่องกินไหม ลูกค้ารุมเลยนะจ๊ะ
สองชิ้นใช่ไหม
ข้างหน้ารออะไรนะ
ใช่ครีมพี่ที่ถ่ายที่ถ่ายคลิป
แป๊บนึง แป๊บนึง
น้องเอาไม่ครีมสองเอาครีมสองอัน ได้รอก่อนนะคะ
พี่องกินไหม
ปีใหม่มาแน่นอนชิ้นใช่ไหม
ครีมค่ะอาปีใหม่เจอกันนะคะทุกคนค่ะ นี่ ว้าว นี่ นี่
อ๋อโมมากินนะพี่โอ้โห
ค่ะ
คนดูเป็นล้านเหมือนกันนะเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
<laughs> ขอบคุณค่ะ
คือพี่ถ้าตอนนี้ พี่พี่อยากได้ครีมหรือไม่ครีมก็เรื่องของพี่ออกมา
นี่ จ้ะ
จากครีมเนาะเอาทั้งหมดกี่
ว้าว
ครีมได้ได้กี่อัน
อันดีครับ
ทุกแผ่นสิบบาทซื้อห้าแถมหนึ่งคละได้นะคะนี่ นี่ค่ะห้าแถมหนึ่งคละได้นะจ๊ะนี่ค่ะ
เวลาทานขนมคุณพี่ต้องจับขนมจนเต็มแผ่นนะคุณพี่นะ
นี่ค่ะ อ่า
จับไม่ดีเขาจะเสี่ยงหักที่นะครับ
นี่ค่ะ
คุณพี่สองคุณพี่สามสิบบาท
ไส้หวานหน่อยหนึ่งนะนี่ค่ะไส้หวานหน่อยหนึ่ง ไส้เค็มนี่ใส่อะไรบ้างคะ มีอะไรบ้างเอ่ย
เป็นเครื่องเทศครับมะพร้าวเค็มเหมือนตัดตัดไม่หวานเงี้ยครับ
มะ อ๋อมะพร้าวเค็ม ไส้หวานก็คือฝอยทองเลย
มะพร้าวผัดเค็ม
มะพร้าว มะพร้าวผัดเครื่องเทศนะคะ
แล้วแต่สูตรของแต่ละร้านครับ
ค่ะ โอเคอุ้ยสวยมากเลยนี้ นะคะค่ะถ้าเพื่อนมาที่ตลาดริมน้ำก็ขอเชิญร้านนี้ได้เลยนะคะ ลูกค้าก็มาเรื่อยๆเลยเนาะอืม นี่ค่ะอ่า
ได้ที่เออ
ค่ะ
ปริญญา
อ่า
ครับ
ฮะ
ปริญญาขนมเบื้องไทย
ครีมไส้หวาน
ครับ
อ่า
ห้าชิ้น
อืม
แล้วก็เอาแบบมีครีมห้าชิ้น
น่ะลูกค้าสั่งใหญ่เลยนะคะ
ครับคือชุดหนึ่งมันปกติผมผมแถมหนึ่งพี่ได้ชุดละหกก็คืออันนี้หกกับอันนี้หกคือโปรโมชั่นแถมครับแต่ต้องแต่ต้องรอก่อนนะ
อืม อ่า อ่า
ได้แต่ครีมมันไม่ต้องเอาเยอะมาก
อ่า
ได้พี่เดี๋ยว
ฮะ
นั่นปริญญาขนมเบื้องไทย
ผมจัดให้นะครับ
อันนึง
อืม
คือครีมสีขาวรีดรีดบางหน่อยก็คือเอาเอาเอาน้อยกว่านี้เนาะได้เดี๋ยวจัดให้นะครับได้
ขนมเบื้อง ไฮโซ
อันนี้ชื่อร้านอะไรอะคะ
ชื่อร้านปริญญาขนมเบื้องไทยครับ
ปริญญาขนมเบื้องไทยนะคะอืม
ก็คือน ก็ถ้าเป็นนครสวรรค์พูดถึงพูดถึงขนมเบื้องแผ่นใหญ่ก็ต้องเป็นเจ้าผมเจ้าเดียวแล้วครับ
อืม อ๋อ ใช่โมก็เคยเพิ่งเคยเห็นนะเจ้าเดียวเลยนะคะ
ใช่
อ่า นี่ค่ะ นี่ของโมได้ปุ๊บก็เอาเลยนะคะ
ครับ
นี่ค่ะ วางเสร็จเรียบร้อยก็จะประมาณนี้นะคะ
อ่าอันนี้
อิ๊ว
นี่คือสดๆเลย
สดๆเลยสวยมากค่ะทุกคนค่ะ
สด สดใหม่ยิ่งกว่าฟาร์มเฮาส์อีกครับ
อ่า
ยังไปบูลลี่เขาอีกครับ
<laughs> นี่ค่ะ
คือชิ้นละสิบบาทนะครับ
ลูกค้าก็แบบมาเรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะ อยู่ใกล้ๆกับเมกุ้งเผาซีฟู้ดนะคะ แล้วก็ข้างๆหมูสะเต๊ะเจ๊วันนะคะ อ่า
หวานเหรอหวานสองอันเหรอ
หวานอย่างเดียว
ได้ครับ
อันนี้ของโมเนาะ
ใช่ครับกำลังใส่แล้วครับ
นี่ค่ะ เมื่อกี้กะว่าจะมาเงียบๆแล้ว เงียบไม่ได้เลยเพราะว่าหอมแล้วก็แบบทำไส้เยอะจริงๆ
ครับกะว่าไม่ถ่ายใช่ไหม
ใช่กะว่าซื้ออย่างเดียว
สักครู่นะครับ
นี่ค่ะ อ่าได้แล้วค่ะเพื่อนๆ
พ่อค้าก็ค่อยๆเลี้ยงอย่างดีนะครับ <laughs> ไม่อยากให้เปื้อนกัน
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณที่ปิดเพลงให้นะคะ <laughs>
ครับไม่เป็นไรพี่คุยกันได้
อืม ค่ะ
แต่บางทีลูกค้าเยอะก็พ่อค้าก็เสียงดังไปแล้วก็ขอโทษนะครับ
โอ้ยไม่เป็นไรค่ะ พูดเก่ง อ่ะแม็กมาจ่ายตังค์เลย
อ่า
โอเค
ขนมครับ
จ่าย
แนะนำว่าเวลาทานจับขนมเต็มเต็มมือด้วยนะเดี๋ยวจะหักนะเรื่องเรื่องนะครับ
ไม่จ่ายตังค์เหรอ ได้ แนะนำเลยนะคะ
เวลาทานขนมก็คือเป็นพื้นฐานต้องจับขนมเต็มเต็มแผ่นนะครับเพราะว่าถ้าจับไม่ดีแป้งบางแล้วไส้หนามันทำให้หักมันมันไม่
ค่ะ
balance ไม่สมดุลครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะเยอะเลยถ้าผ่านไปผ่านมาก็แวะได้นะคะ โอเค
พี่ต้องรออีกเตานะครับใช่พี่คุณพี่รับไหมครับ
น่าทานมาก
เพราะว่าตอนนี้ไม่ทันนะคุณพี่
ชิ้นละสิบทุกอย่างเลยใช่ไหมจ๊ะอืม
ได้พี่สั่งแล้ววนมาได้ครับพี่ชายมามาเขาปะอ๋อ
อ่านี่ค่ะ น่าทานมากค่ะทุกคนค่ะ
ได้ครับ ครับ
พรุ่งนี้หยุดแล้วเหรอคะ
ครับ
หยุด หยุดนี่คือเตรียม เตรียมคลอดเหรอคะโอ้โห
ใช่ครับ สีต้มครับ พี่อันนี้ครับพี่ครับ
ยินดีกับคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ด้วยนะ
ตัวเองตัวเอง ตัวเองตัวเองจะไปยัง
ยังยังให้เขาก่อนเลย
ขอบคุณมากครับ
ครับ ให้เขาก่อนได้เลยค่ะ อ่านี่
ค่ะสองอย่างอันค่ะยี่สิบบาทยี่สิบบาทค่ะลูก
อ่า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 
ใช่พี่มาลูก เจอแล้วเวลากินขนมจับเต็มเต็มมือนะลูกนะ จับไม่ดีหักนะคะลูกนะ
<laughs> แต่ไม่ดีหักเหรอ <laughs> จ้ะ
เด็กเก่งนะน้องเด็กฉลาดเนาะ
อืมเออ
เห็นพูดไม่หยุดเลยเมื่อกี้นะ
ค่ะ อยู่ตรงนี้หอมมากๆเลยค่ะ มีแค่สองไส้ ถ้าเป็นไส้ครีมแล้วก็ไม่มีไส้เนาะ
ใช่มันมีสองไส้ต่างที่ว่าครีมไม่ครีม
ค่ะ ต่างกันที่ครีมไม่ครีมนะ
ครับผม
ขอบคุณครับอ่ามา
ครับ
ดูรถด้วย
พี่จะเพิ่มไหมปัจจุบันแล้ว
อ่ะ เพิ่ม อุ้ยโทษทีนะ
คือคือที่ที่พี่สั่งคือสามอันใช่ไหม
ใช่
พี่จะเอาห้าสิบบาทอีกสามอันเอาไหนดีอยากกินไหน
อ่ะ เอานั่นแหละห้าแถมหนึ่งไป
ก็คืออีกสามอันเอาไหนดีอ่ะอยากอยากกินแบบไหนดีอ่ะ
ฮะ อยากกิน
พี่หมดเลยไหมไม่มีใครสั่งเนาะ
ครีมหมดเลย
ที่บ้านอย่างเดียว คือตอนนี้ของพี่ตอนนี้ที่ไวคือมีเค็มสองถ้าพี่อยากได้อันนี้อีกสี่เป็นหกหรืออยากได้อยากกินเค็มเพิ่มอีก
ครี อืมค่ะ ได้ เค็มบวกหวานนะคะ เอาเค็มบวกหวาน
เค็มบวกหวานคือจะเอาเอาอีกชิ้นเดียวทั้งหมดอ่ะ
ใช่ ทั้งหมดห้าแถมหนึ่งไง
ใช่ก็คือจะเอาเค็ม
ได
เอาทั้งหมดเลย
้ ได้ได้ค่ะ ทั้งหมดเลยห้าแถมหนึ่ง
เอาทั้งหมดเลย
เอาเค็มอย่างเดียวทั้งหมด
ได้จ้ะ
อ๋อเค็มทั้งหมด
เลย
อืม ใช
เลย ต้องตาคิดเยอะ
่
เค็มทั้งหมดเลยหกชิ้น
เออสั่งอะไรเลย
สั่งเค็มไงหรือไม่ชอบหวานเหรอ
หรือหรืออยากกินหวานไปพี่พี่เอาหวานไปก็ได้
หวานสองชิ้นก็ได้
ได้ได้ได้เอาหวานสักสองก็ได้ค่ะ
ครับ ครับเค็มนี้สี่นะครับได้ครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ นี่ขายกันอยู่สองคนนะคะพ่อค้าแม่ค้าชื่ออะไรบ้างจ๊ะ
<laughs> เขินเลย
ถึงเวลาถามได้แล้ว
ผมชื่อแบงค์ครับ
คุณแบงค์นะ
แม่ค้าชื่อพัดครับพี่ได้พี่
นะคะ
ไปแล้วขอบคุณค่ะ
เอาครับพี่ครับ
ไปแล้ว
ของสองอันยี่สิบบาทค่ะเอาพี่สาวก่อนพี่สาวพี่สาวจะถ่ายคลิปก่อนไหมหรือจะหรือจะเอาไปเลย
อืม ถ่ายคลิปก่อน
ได้เลยครับให้เราสองอันก่อนครับ
ได้จ้ะให้ลูกค้าก่อนได้เลยจ้ะ
ได้ครับ
อ่า นี่ อืม
ไปจ่ายแบงค์ร้อยนะคะ
คือหมุนแป้งได้ใหญ่มากค่ะ <laughs> เตาหนึ่งได้ได้แปดอันใช่ไหมจ๊ะ อ๋อ เตาหนึ่งได้แปดอันนะ อ๋อ นี่ ว้าว น่าทานมาก นะคะ อ่า นี่ดูครีมของเขาค่ะ นี่ค่ะ
ตัวเล็กเวลากินตัวเล็กจับขนมเต็มเต็มแผ่นนะจับดีหักนะคะ
โอ้ ให้กันประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะ เนี่ย
มีแผ่นละสิบบาทนะพี่มันมีครีมไม่ครีมอย่างเงี้ยครับ
โอ้โห นี่จ้ะ
เอาไม่เอาไม่เอาไม่มีครีม
นี่
ครับยานครับ
นี่ปาดเข้าให้
เอา เค็มสองหวานสอง
นะคะ
ห้าแถมหนึ่งได้พี่สาว
ใช่พี่ก็คืออันนี้เป็น
อ๋อร้านนี้ห้าแถมหนึ่ง
พี่พี่อยากได้เป็น
นะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เพิ่มที่หลังก็ได้เนาะของพี่สามชิ้นผมชุดชุดนี้ละผมยังไม่ใส่
ได้
ไม่เขาไม่ได้พูดอะไร
อ๋อได้ค่ะ
ก็คือของพี่จะเอามะพร้าวด้วยอย่างนี้ได้ไหมอันนี้ปนได้ไหม
นี่ค่ะ
หรือยังไงดี
นี
อันอันนั้นมะพร้าวไม่เอาอันนี้เอามะพร้าว
่ นะคะ
ก็นะของพี่เขาว่าพี่เขาพอไหม ของพี่ผสมบนเตาด้วย แล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
ลูกค้าล้อมหน้าล้อมหลังนะจ๊ะ แต่เขาก็มีแบบมาตรการนะคะ ป้องกันโควิดนะ
อันนี้เป็นช่องของพี่เหรอครับ
น่ากินใช่ค่ะ
ช่องแบบช่องยูช่องยูทูบเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ พอดีเดินผ่านมาหลายรอบแล้วอยากกิน
แล้วเป็นคนที่ไหนครับเนี่ย
คนที่นี่เลยค่ะ
อ๋อแต่จะมีช่องของตัวเองเนาะ
ใช่ค่ะ
ผมเคยขายขนมคนเดินด้วยครับ
อ๋อ เดี๋ยวนะ นี่อุ้ยน่ากินจังเลย
ข้าวหวานหมด
สั่งเขายัง
อืม
สั่งเท่าไหร่อ่ะ
อ๋อ ไม่ใส่ครีมแล้วใส่อะไรเหรอคะ
หามตามโบราณครับ
อ๋อ น้ำตาลโบราณ อืม นี่จ้ะ นี่จ้ะ ทุกคนค่ะ นี่ให้ดูกันใกล้ๆนะจ๊ะ นี่ค่ะ อ่า พอออกจากบนเตาก็ต้องพักไว้แป๊บนึงเนาะ ให้แป้งมันกรอบนะคะ โอเค นี่ค่ะ
พี่อย่าอย่าโดนน้ำแข็งนะเนาะแนะนำแยกทีนึงเดี๋ยว่
อ่านี
เดี๋ยวไม่กรอบ
นี่ค่ะ ว้าว
ขายดีมาที่บ้านช่วยขายหน่อยมา
นี่
ได้
อ่า อืม อืม จะบอกว่าร้านนี้ครีมหวานกำลังดีนะคะ แล้วก็โมสั่งเป็นไส้เค็มบวกไส้หวานเนี่ย คืออร่อยมาก กรอบอะดูดิ อืม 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 โอเคค่ะทุกคน สำหรับวันนี้โมขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย